ทำไมพลังงานนิวเคลียร์ พลังงานสะอาดยุคใหม่ ที่ทั่วโลกเริ่มกลับมาให้ความสนใจอีกครั้ง ต้องบอกว่าพลังงานนิวเคลียร์มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ เนื่องจากมีหลายปัจจัยเนี่ยที่มาช่วยสนับสนุนในอุตสาหกรรมนี้ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรระดับโลก ได้ให้การยอมรับว่าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยมีการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำค่ะ นอกจากนี้เนี่ยพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ปริมาณมหาศาล ซึ่งก็จะตอบรับกับการใช้ไฟฟ้าที่จะมากขึ้นในอนาคตได้ด้วยค่ะโดยประเทศอย่างสหรัฐฝรั่งเศสและอีกหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็เดินหน้าเร่งสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ รวมไปถึงโรงไฟฟ้าที่ปลดระวางไปแล้วเนี่ยก็กลับมาดำเนินการอีกครั้งค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยก็มีการลงนามพิเศษเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนี้ถึง สี่ ฉบับเลยค่ะ นอกจากนี้บริษัทอย่าง Meta ที่บริษัทที่เรารู้จักกันในนามของ Facebook นั่นเองก็มีการลงนามในการซื้อไฟฟ้าจากโรงงานนิวเคลียร์ในสหรัฐเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี เพื่อจ่ายไฟให้กับ Data Center ของ Meta ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าทำไมธีมนี้มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ เนื่องจากมีปัจจัยสนับสนุนมากมายเลย ซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีของอุตสาหกรรมนี้เลยนะคะ ทางบลจ. Principal ขอนำเสนอกองทุน Principal GCLEAN กองทุนที่มุ่งเน้นในการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นพลังงานนิวเคลียร์ อุตสาหกรรมนิวเคลียร์ รวมไปถึงเหมืองแร่ยูเรเนียมที่ใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตไฟฟ้าทั่วโลก และที่สำคัญกองทุนหลักสามารถสร้างผลตอบแทน หนึ่ง ปีย้อนหลังถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์